อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษากับคุณครูฮาซูฮานะคะ สัปดาห์นี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น อ่า นักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนนะคะในหัวข้อเรื่องการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ บอกความหมายและความสำคัญของการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้ อ่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องรู้จักความหมายนะคะของคำว่าสินค้าและบริการกันก่อนนะคะอ่ะทบทวนนะคะนักเรียน สินค้าและบริการหมายถึงสิ่งต่างๆที่สามารถตอบสนองความต้องการนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ แต่เราไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าและบริการขึ้นได้เองได้ทุกอย่าง ดังนั้นเราจึงต้องมีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเกิดขึ้น อ่า เรามาดูกันนะคะ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการหมายถึงการนำสินค้าหรือบริการมาแลกกัน เพื่อให้ได้สินค้าและบริการที่ต้องการนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า การแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ ก็คือต้องการสินค้าหลายประเภท มีความต้องการไม่จำกัด และไม่สามารถผลิตสินค้าได้เองทุกอย่างนะคะ อ่า เรามาดูลักษณะการแลกเปลี่ยนนะคะนักเรียน รูปแบบในการแลกเปลี่ยนมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะคะ อ่า ลักษณะที่หนึ่งก็คือการแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินนะคะ สอง การแลกเปลี่ยนโดยใช้เงิน อ่า เรามาดูกันนะคะ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการโดยไม่ใช้เงินนะคะ ในสมัยก่อนคนเราจะผลิตสิ่งต่างๆนั้นเพื่อใช้ในครัวเรือนนะคะ ถ้าเหลือใช้ก็จะนำผลผลิตที่ได้มาแลกกัน การแลกเปลี่ยนจึงเป็นการนำผลผลิตอย่างหนึ่งไปแลกกับผลผลิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นนะคะ การแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินนะคะ อย่างเช่นนะคะ ชาวนา อ่านำข้าวไปแลกกับปลา แต่ชาวประมงไม่ต้องการข้าว แต่ต้องการได้ไก่และไข่มากกว่า นะคะ อันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ การแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินนะคะ เหมือนกันอย่างเช่น การแลกเปลี่ยนแรงงาน อ่า ในสมัยก่อนนะคะนักเรียน เวลาจะมีการสร้างบ้านนะคะ ก็อาจจะมีการช่วยกันนะคะ สร้างบ้านนะคะ ในสมัยอดีต อ่า การช่วยกันแบบนี้ละค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนแรงงานนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูต่อไปนะคะ การแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินต่อไป อย่างเช่น การแลกเปลี่ยนแรงงานเหมือนกันนะคะ ก็คือช่วยกันทำ อ่า ทำนาหรือว่าเกี่ยวข้าว ใช่ไหมคะ เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะ อ่า เมื่อถึงฤดูทำนา ชาวนานะคะ จากครอบครัวหนึ่งจะไปขอแรงครอบครัวอื่นๆ ให้มาช่วยดำนาหรือเกี่ยวข้าว จากนั้นก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปช่วยเหลือครอบครัวอื่นๆต่อไป ซึ่งการช่วยกันทำงานในลักษณะนี้ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้านแรงงานอย่างหนึ่งนะคะ อ่านอกจากนี้ก็ยังแสดงถึงความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนในชุมชนอีกด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินนะคะ อ่า ในสมัยก่อนนะคะนักเรียน อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีนิทานนะคะ เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยนะคะ
จะอังฮ่าฮ่านี่แน่ สวัสดีครับน้องๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอน นายพรานกับชาวประมง
ไกลออกไปจากตัวหมู่บ้าน มีบ้านของสามครอบครัวที่ปลูกอยู่ใกล้กัน ซึ่งแต่ละครอบครัวนั้นก็ประกอบอาชีพที่แตกต่างกันไป ที่บ้านหลังแรกเป็นบ้านของนายพรานกับภรรยา พวกเขาตากเนื้อที่ล่าได้ไว้เต็มบ้าน แล้วก็กินเนื้อสัตว์เป็นอาหารทุกมื้อ จนพวกเขาเริ่มเบื่อหน่าย
กับข้าวมาแล้วล่ะจ้าพี่
อะอะไรกับข้าวมีแต่เดิมๆผัดเผ็ดหมูป่าเงี้ยคอหมูป่าย่างอย่างเงี้ยต้มข่าหมูใบมะม่วงอย่างเงี้ยเบื่อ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 กินแต่หมูป่าจนน่าจะกลายเป็นหมูป่าอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม
โธ่พี่ก็ พี่น่ะเป็นนายพรานนี่จ้าก็ต้องกินแต่เนื้อเป็นธรรมดาไม่ใช่เหรอ
เออเนอะใช่ก็ยังดีกว่าเป็นนายพลน่ะอ้าวแล้วนายพลจะกินอะไรวะ
และที่บ้านของชาวประมงก็เกิดปัญหาเดียวกัน ครอบครัวนี้มีแต่ปลาตากไว้เต็มบ้านและกินปลาเป็นอาหารทุกมื้อจนพวกเขาเริ่มเบื่อ พี่จ๋ากับข้าวมาแล้วจ้า
อะไรกับข้าวมีแต่เดิมๆปลาเก๋าราดพริกอย่างเงี้ยปลากระพงน้ำแดงอย่างเงี้ยต้มยำปลากระพงอย่างเงี้ยเบื่อจะตายกินแต่ปลาจนน่าจะเป็นปลาอยู่แล้ว
โธ่พี่ก็พี่เป็นชาวประมงนี่จ้าก็ต้องกินปลานั่นแหละ
เออเนาะแต่ก็ดีกว่าเป็นช่างปะยางแล้วช่างปะยางเนี่ยเขากินอะไรกันนะ
และบ้านที่ปลูกไว้ตรงกลางระหว่างบ้านนายพรานกับบ้านชาวประมงก็คือบ้านของตาเฒ่านาบุญซึ่งปลูกผักไว้เต็มบ้านวันนี้แกก็กินข้าวกับผัดผักหนึ่งอย่างเช่นเคย
เอ้ยอะไรที่ทำอยู่บ่อยๆมันก็น่าเบื่อเฮ้ยสัตว์โลก
อะให้อะให้เช้าวันต่อมาเช้าวันต่อมา
อะไรอะกับข้าวมีแต่เดิมๆผัดเผ็ดหมูป่าต้มข่าหมูป่าใบมะม่วง เบื่อเบื่อเบื่อกินแต่หมูป่าน่าจะเป็นหมูอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม
ถ้าพี่เบื่อก็เอาอย่างนี้สิจ๊ะทำไมไม่ลองเอาเนื้อไปแลกกับปลาของชาวประมงล่ะฮะดีมะ
เออน่าสนใจเดี๋ยวพี่จะไปขอแลกเอง
กับข้าวมาแล้วจ้า
อะไรกับข้าวมีแต่เดิมๆปลาเก๋าราดพริกปลากระพงอีกแล้วต้มยำอีกแล้ว
อุ้ย โอ้
เบื่อจะตายกินจนน่าจะเป็นปลาอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ย เอาอย่างนี้สิจ้าถ้าพี่เบื่อแล้วก็นะทำไมไม่ลองเอาปลาไปแลกกับเนื้อของนายพรานละจ้าจริงไหม
โอ้โน น่าสนใจเดี๋ยวพี่จะไปเอง
นายพรานกับชาวประมงจึงตกลงใจนำอาหารมาแลกกันยกสำรับข้าวมาเจอกันที่หน้าบ้านของตาเฒ่านาบุญพอดีตาเฒ่านาบุญที่มีกับข้าวเป็นผัดผักเพียงอย่างเดียวจึงพูดกับตัวเองว่า
เบื่อแล้วก็เปลี่ยนของใหม่ไม่ไม่นานก็เก่าเก่าแล้วก็เบื่อเฮ้ยสัตว์โลก ไอ้ขอแลกหน่อยเนี่ยจะได้ให้เบื่อสักที
หลังจากได้ชิมรสชาติอาหารของอีกฝ่ายแล้วนายพรานและชาวประมงจึงตกลงใจแลกอาหารกันทุกมื้อ
เพื่อนปลาของนายเนี่ยอร่อยจริงๆสุดยอดเลยนะเนี่ย
โอ้ยเนื้อของนายเนี่ยมันก็อร่อยจริงๆนะเนอะ
และหลังจากนั้นทั้งสองครอบครัวจึงแลกอาหารกันทุกมื้อ
เนื้อหมูของนายเนี่ยมันแบบอืม
ของนายก็เยี่ยมสุดๆเลยอร่อยมากเลยเพื่อน
เยี่ยม
ทุกมื้อของทุกวันด้วยกับข้าวแบบเดิมๆของอีกฝ่าย
สุดยอดเลยเพื่อน
สุดยอดเลยเพื่อน
<laughs>
อะให้
และหลังจากนั้นไม่นาน
เพื่อนปลานายอร่อยจริงๆเลยสุดเซ็งเลย
เนื้อของนายก็กร่อยเซ็งชะมัดเลยอะเพื่อน
ถ้าพี่อยากกินเนื้อก็เอาปลาไปแลกเนื้อกลับคืนมาสิจ๊ะ
เออน่าสนใจพี่จะไปขอแลกมาเอง
เออ
พี่ถ้าพี่อยากกินปลาทำไมไม่เอาเนื้อไปแลกปลาคืนมาล่ะจ๊ะ
น่าสนใจจริงๆเลยทำไมถึงลืมวิธีนี้ไปได้นะ
นายพรานกับชาวประมงจึงนำอาหารมาแลกกันที่หน้าบ้านตาเฒ่านาบุญเช่นเคย
อืม เปลี่ยนกันแล้วไม่คิดว่าจะเบื่อกันอีกเหรอ ไม่ลองหันมากินต้มผักกันบ้างเหรอ
และเมื่อทั้งสองได้ยินเช่นนั้น
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดี
อืมเป็นความคิดที่ดีนี่
ทั้งสองจึงนำกับข้าวของตนไปแลกกับผักต้มเกลือของตาเฒ่านาบุญ
เออ พอเท้าขอแลกหน่อยนะ
พ่อเฒ่าขอแลกหน่อยนะ ผักพ่อเฒ่าสุดยอดเลย
จริงๆนะพ่อเฒ่าอร่อยที่สุดเลยล่ะ เออดีแล้วละขอให้สัตว์โลก happy พ่อก็โอเคแล้ว เอออร่อยจริงๆเลย พวกเจ้าอย่าเพิ่งเบื่อผักต้มใส่เกลือของพ่อเฒ่านะในชีวิตไม่เคยอยากกินมังสวิรัติเลยแต่ไม่มีเรี่ยวแรงออกไปหากินอย่างพวกหนุ่มๆคือเนี่ยลาภปากแท้ๆเลย
พ่อเฒ่าช่างเสียสละเพื่อพวกเราจริงๆเลย
ช่างเป็นพ่อเฒ่าที่น่าประเสริฐเลิศเลออะไรอย่างเงี้ย เออไม่เป็นไรเพื่อสัตว์โลกพ่อทนได้เสมอ
และนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับเรา เราก็จะเบื่อมันในไม่ช้า หากไม่รู้จักพอจำเอาไว้นะครับน้องๆ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ
สรุปนะคะจากนิทานที่นักเรียนได้ฟังไปแล้วนะคะ นิทานนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับเรา เราก็จะเบื่อมันอีกในไม่ช้า หากเรานั้นไม่รู้จักพอ อ่านี่แหละค่ะก็คือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อ่าเรื่องการรู้จักพอนะคะนักเรียนอ่าต่อไปนะคะเรามาดูการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินอ่านะคะ อ่าสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการคือเงินนะคะเรามาดูกันนะคะ การแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินนะคะแต่ละคนนะคะ อาจจะมีความต้องการไม่เหมือนกัน เงินจึงเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่คล่องตัวมากกว่า การแลกเปลี่ยนด้วยสินค้านะคะ แสดงว่าเงินจะมี การแลกเปลี่ยนที่ดีกว่านะคะเพราะว่าสามารถที่จะซื้อของทุกอย่างได้เพราะว่าบางคนนั้นมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดูการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินนะคะ อ่าการนำเงินไปแลกกับสินค้าหรือบริการเราเรียกว่าการซื้อนะคะ การนำสินค้าหรือบริการไปแลกกับเงินเราเรียกว่าการขายนั่นเองนะคะ อ่าแสดงว่าในนี้นะคะจะมีผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างในการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินนะคะอย่างเช่นนะคะอ่าเราไปซื้อไอศครีมนะคะเราจะเรียกว่าผู้ซื้อนะคะส่วนคนที่ขายนะคะเราจะเรียกว่าผู้ขายนะคะนักเรียนอ่าผู้ซื้อก็คือผู้ที่นำเงินไปซื้อสินค้าและบริการต่างๆมาใช้สอยหรือบริโภคตามความต้องการของตน ผู้ซื้อนะคะส่วนมากมักจะอยู่ในฐานะผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการนะคะ ส่วนผู้ขายนะคะก็คือผู้ที่นำผลผลิตหรือบริการมาแลกกับเงิน ผู้ขายส่วนมากมักจะอยู่ในฐานะเป็นผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการด้วยนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูต่อไปนะคะ ตัดเย็บเสื้อผ้า อ่า เราอยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆใช่ไหมคะ เราก็ไป อ่า ไปตัดเย็บเสื้อผ้า อ่า เราก็ต้อง จ่ายค่าเขาเย็บใช่ไหมคะ อ่า นี่ก็คือการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงิน ต่อไปเราไปซื้อของเล่น อ่า นี่แหละค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินนะคะ เราเอาเงินไปนะคะ ให้ผู้ขายเราก็จะได้ของเล่นมานะคะ ต่อไปนะคะ การตัดผมนะคะ อ่า เราไปใช้บริการตัดผมนะคะ อ่า ใช้บริการเสร็จนะคะ เขาตัดผมให้เราเสร็จ เราก็ต้องแลกเปลี่ยนโดยการให้เงินเขานะคะ อ่า ตัวอย่างต่อไปอุปกรณ์การเรียนที่เราได้มาเนี่ยก็คือเราเอาเงินไปแลกใช่หรือไม่ อ่า นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินนะคะนักเรียน อ่า ต่อไปนะคะ เรามาอ่านข้อความนะคะ เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ แล้วพิจารณาว่าถูกหรือผิด อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะนักเรียน อ่า มีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ในอดีต การแลกเปลี่ยนใช้สิ่งของแลกกับสิ่งของใช่หรือไม่คะนักเรียน อ่า ที่ครูสอนสอนไปเมื่อสักครู่นะคะ อย่างเช่น การแลกเปลี่ยนชาวนาไปแลกกับชาวประมงใช่ไหมคะ อ่า เอาข้าวไปแลกกับปลา อ่า แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องใช่ไหมคะนักเรียน เรามาดูข้อที่สองนะคะ เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนในปัจจุบัน อ่า ถูกต้องไหมคะ ในปัจจุบันก็คือตอนนี้เรามีการแลกเปลี่ยนสินค้า เราจะซื้อสินค้าอะไรใช้เงิน ใช่หรือไม่คะ อ่า ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สาม คนเราสามารถผลิตสินค้าได้เองทุกอย่าง ถูกต้องไหมคะ อ่า ไม่ถูกใช่ไหมคะ เราไม่สามารถนะคะที่จะผลิตสินค้าได้เองทุกอย่างนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ การแลกเปลี่ยนระหว่างสิ่งของกับสิ่งของมีความยุ่งยาก ถูกหรือว่าผิดคะ อ่า ผิดนะคะ การแลกเปลี่ยนสิ่งของกับสิ่งของก็มีความง่ายดายนะคะ ในอดีตสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า การมีสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนทำให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้น ถูกไหมคะ อ่า ถูกต้องนะคะ เมื่อมีสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนโดยเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูขอสรุปนะคะ ที่เราเรียนวันนี้นะคะ มนุษย์จะมีความต้องการสินค้าและบริการหลายประเภท และมีความต้องการนะคะ สินค้าไม่จำกัด ประกอบกับเราไม่สามารถผลิตสินค้าและบริการต่างๆ ดังนั้นนะคะ อ่า ดังกล่าวได้หมดทุกอย่าง ดังนั้นการที่จะได้มาซึ่งสินค้าและบริการดังกล่าว จึงอาศัยการแลกเปลี่ยนทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายขึ้นค่ะ อ่า นี่ก็คือสรุปนะคะ จากการที่เราได้เรียนวันนี้นะคะ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะคะนักเรียน อ่า เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ที่ครูสอนนะคะ คุณครูก็มีใบงานนะคะ ที่จะให้นักเรียนทำนะคะ โดยจะให้นักเรียนวาดภาพสินค้าหรือบริการนะคะ พร้อมตอบคำถามนะคะ ที่คุณครูกำหนดนะคะ อ่า คำถามข้อที่หนึ่งก็คือนักเรียนแลกเปลี่ยน อ่า นักเรียนทำเป็นสินค้าหรือว่าบริการตรงนี้นักเรียนก็ อ่า ขีดถูกนะคะ ว่านักเรียนทำอะไรนะคะ ต่อไปแลกเปลี่ยนโดยวิธี โดยวิธีไหน อ่า อย่างเช่นแลกเปลี่ยนโดยใช้เงิน หรือว่าแลกเปลี่ยนโดยใช้สิ่งของแลกสิ่งของ นักเรียนก็ขีดถูกแล้วก็นักเรียนก็เขียนนะคะ อ่า ใบงานของคุณครูนะคะ ง่ายเองใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ทำใบงานเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถส่งไปยังไลน์ของคุณครูได้เลยนะคะ นักเรียนจะได้ไม่มีงานค้างนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อ่ะ คุณครูก็ต้องฝากเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ อ่า ดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็ อ่า ใส่แมสนะคะ เวลาที่เรา อ่า ไปไหนมาไหนนะคะ นักเรียน เพื่อที่เราจะห่างไกลจากโรคภัยต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฮาซูฮาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์